ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับนี่ทัสไทยบ้านกับผ้ามานะครับมา ยามองนะครับเนาะยามองครับตอนนี้ก็อยู่กับไอมินนะครับเนาะมายามองนะครับเป็น คลองน้ำธรรมชาตินะครับไอมิน
ครับ
คลองน้ำธรรมชาติ ครับ นี่ก็ติดยามองคือเขาใส่จังมองครับไออยู่นี่
ใส่สองครับ
ใส่สองเนาะ
ครับ
ใส่สองก็ได้ปลาธรรมชาติไม่ปลาอย่างเนี้ยครับไออยู่นี่
ปลาดุกปลาเข็งครับ
ปลาดุกปลาเข็ง
ครับ
อืม คือเฮาเฮาใส่เหลือมใส่จังโมงครับ
เริ่มใส่ ประมาณบ่ายสามครับ
เริ่มใส่บ่ายสาม
ครับ
อ๋อบัดนี้เฮาก็มายามยามมื้อเช้า
ครับ
อืม ก็ถือว่าพ่อได้กินได้ขายเนาะ
ครับ
โอ้ได้หลายได้ใส่มาเบิ่งไกลๆนะครับเบิ่งไกลๆเนี่ย โอ้อันนี้ปลาดุกเนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม โอ้นี่ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาเข็งปลาหมอ
โอเคครับ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ไข่พร้อมพี่น้อง นี่โอ้นี่ เอาเฮาใส่แล้วแล้วบัดนี้เฮาก็ไปปลดมาครับไอ้
ครับ
ไปปลดอยู่เอ่อพ้นขอเล่น
ครับ
โคกหนองนาเฮาเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการปลดปลาเลยครับผม
ครับ
เอาลงเลย ครับนี่ก็จะเป็นภาชนะในการใส่ผาดางนะครับเนาะ อ่า ครับคุณพ่อ เดี๋ยวเราไปปลดปลากันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อแนะนำตัวนะครับผม
<laughs> ผมก็ชื่อ ล่า นามสกุลวงภูงา
คุณพ่อล่า
ครับ
วงภูงา
ครับ
ชื่อเหรียญนะครับ
ซื้อเล่นกับ ซื้อเล่นก็เป็นลูก
ครับ
ไส้ไส้ลาคนที่สิบ
อืม
<laughs> ก็เลยเขาก็ใส่ซื้อพ่อแม่ก็ใส่ซื้อให้ว่าบักลามานะ
บักลาก็เลยซื้อลา
เออ <laughs> ลาเลยสิตัว
โอ้คุณพ่อลา
ครับ
คุณพ่อลาแต่ก่อนนี่ ได้ยินความประวัติความเป็นไปเป็นมาเนี่ยคือเป็นเคยเป็นนายกมันบ่ครับ
แม่น
เป็นนายกของเอ่อเทศบาล
เทศบาลคนแรก
คนแรก
แม่น
นายกเทศบาลกู่กาสิง
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับครับ
อืมตำบลกู่กาสิง
แม่น
อ่า เป็นคนแรกของของตำบลเลยแม่นบ่ครับ
แม่น คนแรกที่ยกฐานะเป็นเทศบาลครับ ได้เป็นเลยซะเนาะ
แต่ก่อนมันเป็นตำบลเนาะตอนนี้เขาเลยยกฐานะเป็นเทศบาล
แม่น แม่น
ครับก็ถือว่าเป็นคนแรกเลย
ครับ
ผ่านมาจากปีแล้วครับ
อุ้ย เพราะมันหลายปีแล้วที่ ตั้งแต่ปี สี่สองสี่หยังบุละ
ปีสี่สอง
แม่น
โอ้ ผ่านมาประมาณยี่สิบห้าปีแล้ว
ครับ <laughs> แต่กี้ก็ลงสุขากันธรรมดาเนี่ยละ
ครับ
ตอนนี้เขามายกฐานะคือจากสุขาเป็นเทศบาลนะ
อืม พ่อเกษียณอายุแล้วเราก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เนี่ย
เป็นชาวนา นะครับทำไร่ทำนาทำสวนหาปูหาปลา
ครับ
นะครับ ยาก นี่ครับโอ้ปลาดุกใหญ่เลย
มันมู่นั่นล่ะตาสีเส้น
อันนี้สี่เส้นเนาะ
เนี่ย
เนี่ยนี่ ปลาดุกพี่น้อง
ถือกระตัวใหญ่ วันนี้ก็ไปสักแฟบตัว
อืม
ขาวจันพันตัว
คือเราใส่แล้วแล้วเราก็เอา เคลื่อนว่าไปซักบ่ครับ
แมน
ไปซักให้มัน บ่มีขี้ไคลน้ำเนาะ
แมนแมน
ล้างทำความสะอาดหน่อยยังไงครับ นี่ปลาดุก
ถือก็คักว่ากัน ปุดจนว่าหดตะเวทใบพุ่น
บดบดมือเลยนะ <laughs> คือถือทั้งหาหลังนี้เล่นมาครับตัวนี้
แม่น
อืม
โพ้นมูนั่นก็บ่ถ้าได้เอาลงไปใส่เดี๋ยวนั้นใส่หลายเลยก็ขี่คัน
ครับ
<laughs> มันบ่ถือ
คุณพ่อละนะครับกับน้องมินนะครับก็มาปลดปลานะครับ นี่ครับ เอาใส่
มอง
มอง
ใส่มองคล้อง
ใส่มองจากจากจากพื้นครับนี่นี่ หา
ห้า
เนาะหาพื้นเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้ไม่ยังเลยพ่อไล่ๆนี่แม่นี่ยังนี่ ฮะ
งูเหลี่ยมออก้
โอ ฮะงูเหลือมเลยบ่นี่
<laughs> เอองูเหลี่ยมออก
ว่าแม่นงูป่าบ่
มันกัตระกูลเดียวกันแต่มันนั่นหมูนี่มันออกไล่
อืม
หากินปลาตัว
ครับ
มันไปถือมองตัวบ่
โอ้ตายไปครับนี่
ตายหรอ
ตายแล้ว โอ้ นะ ตัวดำใหญ่เลยครับ นี่ก็จะเป็นปลาคอเนาะ ปลาคอปลาเค็ง
ครับ
นี่มาปลดมองกันครับ
บ่ถือว่า
ใส่ถุงมือเลยบ่พอ
ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือเลย
แม่น
ได้มือหนึงประมาณจักโลครับ
โอ้ย ว้ายมันถือคักมันก็เด็กเป็นเก้าโลสิบโลหมดแล้วเนาะ
อืมเก้าโลสิบโลเลย
แม่น
อันนี้เฮาใส่ไปขายบ่ครับหรือว่าจังได
ใส่โอ้ยคนอยากได้หลายโพดสั่ง
แม่นบ่ครับ
แม่น
สั่งสั่งไว้เลยแม่นบ่
สั่งไปเลยอย่ามาก
เดี๋ยวจักโลจักโลแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
แม่สจ พิมพ์มลีเล่าว่าอยากได้จักสิบกิโลนี่แม่ปะนะ
ครับ
โอ้ยมัน บ่ถือเลยอีกแม่ใหญ่เลยว่าซั่น
อืม
น้ำมันขอนลงมาอย่างน้อยบุญแล้วมันยังติถือ
ครับ
คัก น้ำมันหลายโพด
ครับ นี่ผู้อันนี้ผู้ซอยมั้ยนี่
แม่น
<laughs> ผู้ซอย
คนสวนต้น
เออ ผู้ซอยกันนะครับเนาะ อันนี้ก็คือไปทั้งสองคนเลยเนาะไปใส่ซอยกัน
ไปคนละทางขางละทางไปเถอะนะ
ใส่คนละขางเลย อืม
คนหนึ่งก็ไปคล้องใต้คล้อง
ครับ
คนหนึ่งไปทางเทิง
ครับ ไปชั่นกันเลยผู้ใดสิได้หลายกว่ากัน
อืม
<laughs>
กดซอยกัน
คือเวลาเขาไปหาเนี่ยเขาก็คือตามคลองน้ำธรรมชาติเล่นมาครับ
แม่น
เคลื่อนคลองยังครับพ่อ
คลองกรมพัฒนาที่ดินแม่เขาเฮ็ดไว้
อืม
ให้น้ำไหลลง มุ่นทงลงซี่ไปพุ่นแล้ว
เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นไอ้น้ำหลากเนาะ
แม่น
เป็นฤดูฝนน้ำหลาก
น้ำปีนี้หลายครับ
ปลาปลาก็เป็นปลาธรรมชาติพร้อม
แม่น
เคยที่เคยได้หลายสุดได้หลายปานใดครับพ่อ
ได้พุ่นแล้วเจ็ดแปดโลพุ่นแล้ว
จักโล เจ็ดแปดโล
เออ
โอ้ เขาขายกิโลเท่าไหร่ครับเอาไปขายให้ชาวบ้าน
ปลา ปลามองหมูมันตายเขาก็ขายกันเจ็ดสิบบาท
อืม
กิโลละเจ็ดสิบ
ครับ
มันถือหลายๆว่ามัน ลงหกสิบบาท
ครับ นี่เขาก็อยู่เอ่อพ้นเขาแล่นเนาะ
แม่น
โคกหนองนา ของท่านรองวิทูลเนาะ
แม่น
เนี่ยอันนี้เป็นเถียงนาหน่อยนะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นเถียงนาหน่อย บรรยากาศเป็นธรรมชาติครับผม ตายไปเลยนี่
ตายครับ
โอ้ ขี้กินอิ่มเนาะ
เงย
ตัวใหญ่ครับ
ของในนี่มีแต่ปลา
หึ
มันอ้าปากอยู่เด้
เออมันด่าปากด้วยนั่น
ไอ้ว่าอยู่นี่
ถ้าเทียมือไปถือ
ฮะ
ตีก่อนแน่ตีมันตายก่อนแน่
บ่แม่นฮะ
ห้ามบ่ตาย เออ
มันตายแล้ว
เมียนบ่ล่ะ จับ
มันก็ของแขวมันนี่แล้ว
ก็จากปลดปลามาปลดงูนะครับเนาะ <laughs> งูติดด่าง
งูติดด่าง
โอ้ลายมันทายเลยบัด โอ้ตัวใหญ่นี่กินอิ่มเนาะ
เฮ้ยในท้องมีแต่ปลา
อืม นี่ชะตาขาด ย้อนมาติดมองนี่แหละ โอ้ออกยากเลยเนาะ
โอ้ยมันเข้าไปจนแน่นจริง
ตัวใหญ่ โอ้ อันมองมองตะไคร้เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ถ้า สามสามเส้นหา
ขนาด
หมูสันนั่นหมูตื่นนั่นยังสี่เส้น
อืมอันนี้สามเส้น
สามเส้นหา
ครับ มันสิมีความยาวความสั้นบ่ครับ
แม่น
มันมีใส่ปลาใหญ่ใส่ปลาน้อย
แม่น ทิ่มลงห้อง
ตัวมันตายถิ่มลงคลองเลย
งาน
ให้ปลากินเลย
ให้ปลากินกันเนี่ย
อืม
สิเฮ็ดบ่แดกก็ขี้คร้าน
ครับ
ยามสาเอาหุ่นละมันจังได้ เฮ็ดบ่แดก ปลาพี่เดียวมันหลายคัก
ปีนี้หลายกว่าปีทุกปีมาพอ
แม่น
เพราะน้ำมันไหลเนาะ
น้ำมันไหล
น้ำมันไหล คลองตัวนี้มันมาจากไสครับคลองคลองที่มันมานี่
โอ้ยมันเฮ็ดเต็มทุ่งกุลานี่แม่นแม่นเหมือนแล้ว
อ้อมเล่นบ่ครับอ้อมทงเลย
แม่น เป็นตาบักหับผู้เดา
ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ หาปูหาปลานะครับของชาวนาเกษตรกรเฮา
สำบายพูดนะ
นะครับพามาเบิ่งนะครับวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตของชาวนานะครับอีสานบ้านเฮานะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ ของคุณพ่อล่านะครับกับน้องมิ้นนะครับ ครับหาปลานะครับเนาะ ก็ถือว่าเฮาก็หากินแรงกินง่ายเนาะพอเนาะ
ครับ
กินแรงกินง่ายเหลือเฮาก็ขาย
แม่น
อ่าขายพ่อได้ค่า
น้ำมูกน้ำมันไปเถอะ
น้ำหมูกน้ำมันค่าเป็ก
<laughs>
นะครับ อ่าเสร็จไปแล้วสอง นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตัวนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับก็สิพาไป เฮ็ดคอนเทนต์หยังเดี๋ยวรอติดตามนะครับช่องทัสไทยบ้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพอลากับน้องมิ้นหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ <laughs>